พี่น้องประชาชนครับ เบิร์ดเทคนิค เป็นสิ่งที่ผม ต้องออกมาพูด เป็นสิ่งที่ผมต้องออกมาเรียกร้องเบิร์ดเทคนิค ซึ่งเป็นคนรักของน้องแตงโม เป็นผู้ที่รู้ ข้อมูล ในเชิงลึกข้อมูลในทางลับ ของน้องแตงโมที่เกี่ยวข้องของการใช้โทรศัพท์มือถือ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวก่อนเกิดเหตุ ในคดีของน้องแตงโม ผมอยากให้ทุกคนฟังคลิปเสียงเมื่อ3 ปีที่ผ่านมาของเบิร์ดเทคนิค โดยที่เบิร์ดเทคนิค นะครับ ไม่ใช่ว่า เขาไม่รู้ เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาเคยพูด นะครับ ในคลิปเสียง กับบังแจ็คมานะเมื่อ3 ปีที่ผ่านมา ถึงเรื่องน้องแตงโมในการที่กติก พาน้องแตงโม ไปล่องเรือเจ้าพระยา อันนี้คือ สิ่งที่ผมมีการเรียกร้องเบิร์ดเทคนิคออกมาโดยผมได้มีการประสานพี่เอ็กซ์เป็นใครนั้นเดี๋ยวผมมาพูดต่อผมอยากให้ฟังเสียงของเบิร์ดเทคนิคเมื่อ3 ปีที่ผ่านมา ที่มีคนเข้าดู 4.5 ล้านคนซึ่งเป็นพยานหลักฐานสำคัญ ที่จะช่วยทำให้คดีน้องแตงโม สามารถที่จะ เข้าสู่คดีพิเศษได้เร็วขึ้น นี่คือเหตุผลของผมทำไมผมต้องขออนุญาตพูดคำหยาบทำไมผมต้องพูดถึงเบิร์ดเทคนิคในเรื่องต่างๆนานาผมอยากพี่น้องประชาชนฟังครับ
อ่าจากเอกโปรโมทเรือลำนั้น อ่าจากเอกโปรโมทเรือลำนั้น
พี่น้องครับ นายรุต มาคอมเมนต์ว่ามีแต่เรื่องเดิมๆ จับใครไม่ได้ ไอ้รุตมึงเรามาทำไหมคดีแตงโมเนี่ยนะ วันนี้กูเสียเงินไปทั้งหมด1,300,000 บาท การจะจับกุมขบวนการเหล่านี้นะครับแบนหน่อย รุตเนี่ย แบนทิ้งไปเลยคือถ้าคนจะเข้ามาคอมเมนต์ผมนะครับ ไม่ต้องมาด่าผมครับ ออกไปเลยครับไม่ต้องมาฟังถ้าไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรเพราะผมไม่ได้แคร์ใครอยู่แล้ว นะครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่า คุณรู้ไหมว่าผมกำลังสู้กับใคร ผมไม่ได้สู้กับตำรวจเพียงแค่21นาย ผมไม่ได้สู้กับ ตำรวจ แค่หน่วยงานเดียว แต่เรากำลังสู้กับ ผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ ที่เกี่ยวข้องกับรถหรู ที่เกี่ยวข้องกับ เว็บพนันออนไลน์ที่มีตำรวจมีนักการเมือง เข้ามามีส่วนเป็น backup ให้กับกระบวนการเหล่านี้ นะเนี่ยชื่อรุดอะไรเนี่ย นะครับ แบนไปเลย เลื่อนไปแล้วแบนไปคนชื่อรุด นะ ผมอยากจะบอกว่า หลายๆเรื่อง ผมใช้เวลาอดทน มา3 ปี ผมยอมถูกฟ้อง โทษจำคุกรวมกันแล้ว100 ปี ถ้าผมแพ้คดีจำคุก100 ปี แล้วก็ต้องเสียเงินค่าปรับให้กับตำรวจพวกนี้ มากกว่า100 ล้านบาท ผมสู้มาถึงวันนี้3 ปีมึงเข้ามาคอมเมนต์ ไฟแบบนี้มึงออกไปเลยมึงไม่ต้องเข้ามาในเพจกูเลย นะ ผมอยากจะบอกว่า นะครับ นี่คือเหตุผล ที่ผมไปศาลไปยัง PX นะครับ PX นี่คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเรือที่เคยออกรายการถกไม่เถียง กับพี่ทิน เมื่อหลายปีก่อน กับคุณหญิงหมอพรทิพย์และพี่เอ็กซ์เนี่ยเป็นคนยืนยันว่า น้องแตงโม ไม่สามารถตกท้ายเรือได้และไม่สามารถโดนใบพัดเรือได้ และพี่เอ็กซ์เนี่ยสนิทกับเบิร์ดเทคนิคมากสนิทกับนายปอด้วยนะครับแต่เป็นคนกลาง ที่ไม่ได้เข้าข้างใคร นายปอมีการอ้าง ลุงเอ็กซ์ไปเป็นพยานที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ลุงเอ็กซ์ นะครับมีคลิปวิดีโอจากช่องเจ็ดสี ยืนยันว่าน้องแตงโม ไม่ได้ตกท้ายเรือน้องแตงโม นะครับบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ปรากฏว่าลุงเอ็กซ์ถูกตัดการเป็นพยานที่ศาลจังหวัดนนทบุรี นะครับ ผมได้มีการคุยกับลุงเอ็กซ์นะครับมาโดยตลอด แล้วผมก็บอกลุงเอ็กซ์ว่าให้ไปบอกเบิร์ดเทคนิค นะครับ หลังจากที่คลิปผมออกไป ลุงเอ็กซ์ก็ไปบอกเบิร์ดเทคนิค จนเบิร์ดเทคนิค ออกมาบอกว่าพร้อมที่จะร่วมมือกับ DSI นี่คือสิ่งหนึ่ง ที่ผมอยากจะบอกว่า ผมต้องการให้เบิร์ดเทคนิค เข้ามาช่วยคลี่คลายบางอย่างที่เรามี คำถาม จำนวนมาก ที่จะถามเบิร์ดเทคนิค ทั้งเรื่องการเบิกเงินถอนเงิน บัญชีน้องแตงโมทั้งเรื่องโทรศัพท์มือถือของน้องแตงโม ทั้งเรื่องไลน์ของน้องแตงโมเรื่องต่างๆที่เบิร์ดเนี่ยเมื่อ3 ปีก่อนได้มีพูดถึงกติกในเรื่องของการ หลอกน้องแตงโมไปลงเรือ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือพยานหลักฐานสำคัญที่ตำรวจ ชุดทำคดีนี้ ไม่เคยมีการสอบเชิงลึก ของเบิร์ดเทคนิคมาก่อน ซึ่งอันนี้เราถือว่าเป็นพยานหลักฐานสำคัญ ที่คนที่อยู่กับแตงโมเป็นคนสุดท้าย ซึ่งผมถือว่าบุคคลคนนี้คือเบิร์ดเทคนิค จะต้องออกมาช่วยน้องแตงโม ก่อนที่จะครบรอบ3 ปี ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ดังนั้นบางคนเนี่ยนะครับ <coughs> ไม่รู้จริง ด่าผมไม่ว่า แต่ผมอยากจะบอกว่า ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปก้าวล่วงเบิร์ดเทคนิค แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือพยานหลักฐานสำคัญที่ผมต้องการจากเบิร์ดเทคนิคก็คือ สิ่งที่ เรามีการตั้งคำถามกับเบิร์ดเทคนิคมากกว่า 50 คำถาม ในวันที่ 3 มีนาคม 2568 ซึ่งจะมีชุดใหญ่ ของ DSI มาร่วมสอบสวนก็คือพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมกลับจากต่างประเทศมาในวันที่ 1 มีนาคม 2568 ซึ่งทำไมถึงนัดวันที่ 3 เราก็จะเอาผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ทุกหน่วยงานสาขาอาชีพ มาพูดคุยกับเบิร์ดเทคนิค ผมยืนยันนะครับว่าเบิร์ดเทคนิคไม่ต้องกลัวความไม่ปลอดภัย เราสามารถคุ้มครองพยานเบิร์ดเทคนิคให้กับ หน่วยงานกรมสอบสวนคดีพิเศษสามารถส่งคนไปดูแลความปลอดภัยให้เบิร์ดเทคนิคได้ แล้วผมก็บอกลุงเอ็กซ์ไปแล้วว่า เบิร์ดเทคนิคไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลใดๆทั้งสิ้น เพราะ เรายืนยันว่าสิ่งที่เบิร์ดเทคนิคทำให้น้องแตงโมครั้งนี้นะครับจะไม่สูญเปล่า จะมีการออกหมายจับจะขอเป็นคดีพิเศษ ถ้าเบิร์ดเทคนิคให้ความร่วมมือกับ DSI ซึ่งเมื่อเบิร์ดเทคนิคออกมาแถลงยืนยัน ว่าพร้อมให้ความร่วมมือกับ DSI นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องการ แค่นั้นเอง ถ้าผมไม่พูด <coughs> เบิร์ดเทคนิคก็ไม่ออกมานะครับ ถ้าผมไม่พูดเบิร์ดเทคนิคก็ไม่ออกมา วันนี้โมอมีนาสารแหน่ นะครับทำแอ๊บแบ๊วน้ำตาคออ้างว่าเบิร์ดเทคนิคเสียใจที่ผมไปพูด ดูหมิ่น ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ 3 ปีก่อน ผมเคยขอความช่วยเหลือจากโมอมีนา ร่วมกับเอกราชนามโพคิน วันที่เราจะมีการพิสูจน์ภาพในเวลา 21.56 ว่ามีการตัดต่อหรือไม่อย่างไร ที่มีภาพกระติกกับน้องแตงโม โดยเราขอภาพต้นฉบับจากโมอมีนา โมอมีนาบอกว่ายินดีให้ความร่วมมือค่ะยินดีให้ความร่วมมือค่ะแต่พอกลางคืน ไปไลฟ์สด กับแอนนา ว่าผมเสียหายหาย ผมก็ไม่เคยว่า นะ ผมก็อดทน ต่อมาสารแหน่อีก อ้างว่ามีพยานฐานเด็ด สำคัญที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจ ร่วมกับกระทรวงยุติธรรม ผมบอกให้เลยว่าคุณโมมีนาเนี่ย ไปพบคุณธนกิจ นะเสร็จแล้วเนี่ยไปชวนหมอหมู หมอหมูเนี่ย ก็จำลองเรือกัน โดยยืมเรือของเพื่อนผมเอง นะครับ ไปจำลองเรือ โดยหมุนใบพัด เหมือนใช้หุ่นเหมือนตำรวจทำเอาหุ่นไปแล้วไปจำลองเรือใบพัด หมอหมูออกไปพูดว่า บาดแผลน้องแตงโม เกิดจากใบพัดเรือ จริงหรือไม่หมอหมู และโมอามีนาเนี่ย หลังจากนั้น3 ปีผ่านมา เงียบกิ๊บ เพราะก่อกระแสน้องแตงโมจนมีคนรู้จักแล้ว จนกลับมามีงานการทำแล้วเพราะไปเกาะศพน้องแตงโม ต่อมา วันนี้มาสารแหน่แอ๊บแบ๊วไปร้องห่มร้องไห้ แต่นะบอกว่าเบิร์ดเสียใจมาก มึงรู้ได้ยังไงเบิร์ดเสียใจมากผมคุยกับลุงเอ็กให้ลุงเอ็กไปบอกเบิร์ดเทคนิค เบิร์ดเทคนิคโทรมาหาDSI ผมก็เลยประสานแล้วว่า ให้สอบวันที่3 มีนา 2568 เนื่องจากจะต้องเตรียมหลักฐานข้อมูลสำคัญที่จะต้องให้เบิร์ดเทคนิค ไขปัญหาของน้องแตงโม3 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยไปฟ้องหมอหมูที่แพทยสภา ว่าผิดจริยธรรมทางการแพทย์ ไปยืนยันว่าบาดแผลน้องแตงโมเกิดจากใบพัดเรือ หมอหมูโทรมาหาผม ครับ ผมขอความเมตตาช่วยถอนเรื่องให้ผมหน่อย ผมไม่ยืนยันว่าเกิดจากใบพัดเรือ ผมบอกได้คุณหมอผมไม่ได้ซีเรียสกับคุณหมอ ผมไปถอนเรื่องให้คุณหมอหมูเนี่ยที่แพทยสภา นะครับ แล้วหมอหมูก็รับปากผมว่า จะไม่พูดถึงบาดแผลน้องแตงโมว่าเกิดจากใบพัดเรืออีกเลย เพราะทุกอย่างผมก็อธิบายหมอหมูแล้วว่า คุณเป็นหมอ คุณไม่ได้เห็นเหตุการณ์ คุณไม่ได้เห็นตอนเกิดเหตุ คุณเพียงเอาตุ๊กตาไปจำลองกับโมมีนา แล้วคุณมาสรุปว่าบาดแผลน้องแตงโมเกิดจากใบพัดเรือเนี่ย ผมว่ามันไม่เป็นธรรมต่อน้องแตงโม จริงหรือไม่โมมีนาไปจำลองกับหมอหมูจริงไหม ถ้าคุณบอกว่าไม่จริงเดี๋ยวผมจะเอาคลิปวิดีโอที่ผมเก็บไว้มา3 ปีก่อนมาเปิดให้พี่น้องประชาชนดู เรื่องของผมเนี่ยผมไม่เคยโกหกใคร คุณแอปแบลมา3 ปีทำนู่นทำนี่พอตอนหลังเนี่ย ต่อมาเนี่ย สื่อไปสัมภาษณ์หนูไม่สัมภาษณ์แล้วหนูรู้หมดแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไง แม่งเอ้ยกูอยากจะบอกมึงแอปแบลมากเลยนะ วันนี้ขอปาชาดะโมมีนาสักวัน นะ เพราะมันแอปแบลเกินไปหนูรู้หมดแล้วเมื่อเทคนิคร้องไห้หนูเสียใจโอ้ยเวรเอ้ย ไม่อยากจะพูดนะอย่ามาแอปแบลกับผม ผมพูดตรงๆว่า ผมให้เบิร์ดเทคนิคมาเนี่ยเพราะจะช่วยประโยชน์ในการคลี่คลายคดี3 ปีที่ผ่านมา เบิร์ดเทคนิคเป็นคนที่รู้ข้อเท็จจริงทุกเรื่อง เรามีการออกหมายเรียก พยานที่จะต้องมาสอบปากคำในวันที่3ถึงวันที่7มีนาคมทั้งสิ้น15หมาย 1. เบิร์ดเทคนิค 2. อาวิชัย ที่ไม่ใช่วิชัย สังประภัย 3. อาวิชิต ที่เป็นกุญซือของแซน หรือกุญซือของตาเหลือก ที่โทรหา ตาเหลือกเนี่ย ทั้งวันทั้งคืน คนนี้เป็น ตำรวจ ระดับสูงของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง อาวิชัย เป็นตำรวจระดับสูงของกองบัญชาการตำรวจนครบาล มีความสนิทสนม กับบ้านตาเหลือก เป็นอย่างมาก อาวิทิต เป็นกุญซือของตาเหลือก ให้คำปรึกษาทั้งวันทั้งคืน นี่คือสุดยอดกุญซือของตาเหลือก ที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน อาวิทิตจะปฏิเสธก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เกินวันที่7มีนาคม อาวิทิต ตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งคุณต้องมาพบ พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมและคุณช่วยชี้แจงด้วยนะว่า คุณโทรหาตาเหลือกทำไมทั้งวันทั้งคืน หลังจากเกิดเหตุไม่นาน คนที่สามก็คือพี่แตง อดีตแฟนเก่าของน้องแตงโมที่จะมาเปิดปริศนาที่เก็บความลับไว้ หลายปีที่ผ่านมา จะมามอบหลักฐานเด็ดซึ่งผมทราบอยู่แล้วว่าพี่แตงจะพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับคนบนเรืออย่างไรอันนี้เมื่อ3 ปีก่อนผมได้คุยกับพี่แตง เรียบร้อยแล้ว คนที่สี่ ก็คือพี่บีมสรัญยูซึ่งพี่บีมสรัญยูก็จะเป็นหัวใจของคดีน้องแตงโมเช่นเดียวกัน อันนี้เอาเฉพาะ สำคัญสำคัญนะ เนี่ยผมจะบอกทุกคนว่า โมอามีนา อย่าแอ๊บแบ๊วถ้าแอ๊บแบ๊วคุณจะโดนอีกดอกจำไว้เลย ผมมีข้อมูลคุณเยอะคุณโมอามีนานะ ผมจะบอกให้นะครับ นอกจากนี้ ยังจะมีการเตรียมไปสอบ ทนายตั้มผมด้วย ที่เป็นคนรู้ข้อมูลของคดีน้องแตงโม จะไปสอบคุณแอนนาในเรือนจำ นะครับที่คุณแอนนาถูกใครขู่และคุณแอนนา ได้มีการ ไอจีกับใคร จะมีความสำคัญในการสอบของคนบนเรือ ที่เป็นคนสนิทใกล้ชิด กับคนบนเรือสองคน รับรองว่าเป็นที่ฮือฮาแน่นอนสำหรับพยานสองปากนี้เป็นคนใกล้ชิดกับคนบนเรือ ที่รับรองว่า สื่อมวลชน นะครับ ต้องติดตาม บุคคลใกล้ชิดสองคนนี้กับคนบนเรือ ผมจะบอกทุกคนนะครับว่า เหตุเกิดวันที่ 24 มีนาคม 2565 ในวันที่ 23 มีนาคม 2565 กติกโทรหาแตงโมในเวลา 2 ทุ่ม ให้น้องแตงโมมาลงเรือ ลำเกิดเหตุ นะครับ ที่ 6 มีนา มีคนบนเรือ บินไปภูเก็ต เพื่อไปปิดปากใครบางคน ที่จังหวัดภูเก็ต จำไว้นะครับ 23 มีนา 65 กติกโทรหาน้องแตงโมในเวลา 2 ทุ่ม ให้น้องแตงโมพรุ่งนี้ ต้องมาลงเรือให้ได้ ครั้งแรก ไม่มีตาเหลือก มาร่วมวงในเรือลำเกิดเหตุ มีบุคคลอื่นซึ่ง มาเป็นพยานลับ ให้กับ DSI มายืนยันแล้วว่า วันดังกล่าว ครั้งแรกไม่มีตาเหลือกมาร่วมวงในการล่องเรือ เจ้าพระยา ผมจะบอกว่า ดังนั้นเนี่ย เบิร์ดเทคนิค คือคนที่จะไขปริศนา น้องแตงโม หลายๆเรื่อง ที่ผมไม่สามารถที่จะ ไปเชิญน้องเชิญเบิร์ดเทคนิค มาให้ปากคำได้ ต้องอาศัย เจ้าที่ DSI มาสอบสวน นะครับไม่ใช่สอบสวน ในฐานะ พยานนะครับ เขาเรียกว่าเชิญเบิร์ดเทคนิค มาให้ ถ้อยคำ ความจริง กับเจ้าที่ DSI ส่วนคุณอู๊ด ที่เป็นเพื่อนสนิทกับปอน NBC ที่ทนายความบอกว่าคุณอู๊ดได้รับคำเชิญจาก DSI ขอโทษครับ คุณอู๊ดประสานเจ้าที่ DSI มาเอง โดยด้วยความร้อนรน เนื่องจากว่าเพื่อนคุณอู๊ด ก็คือเจ้าของบริษัทน้ำยา ได้เจอผม ในวันมาฆบูชา ผมก็ได้บอก เพื่อนในอู๊ดที่เป็นเจ้าของบริษัทน้ำยาว่า อยากเชิญพี่มาเป็นพยาน ให้ถ้อยคำเกี่ยวกับสถานภาพ น้ำยาของพี่ ว่ามีการไปขายที่ไหนบ้างและวันเกิดเหตุพี่อยู่ที่ไหน นัดหมายกันวันที่19 กุมภาพันธ์ 2568 แต่หลังจากนั้นมาในคืนนั้น เจ้าของบริษัทน้ำยาได้ไปปรึกษานายอู๊ด นายอู๊ดกินไม่ได้นอนไม่หลับ บอก ประสานไปยังที่ไอ เจ้าของรถหรู ที่เป็นเจ้าที่ดีไอทำคดีรถหรูว่า อู๊ดทนไม่ไหวแล้ว อู๊ดร้อนรนมากอู๊ดเครียด อู๊ดเครียดมาก ขอแซงคิวบริษัทน้ำยาก่อน อู๊ดขอมาสอบก่อน ทางเราก็บอกว่า ยินดีต้อนรับอู๊ดเสมอ มาสอบได้เลย ไม่ใช่อู๊ด นะครับ ไม่ใช่อู๊ดถูกได้รับเชิญจากดีไอนะครับ อู๊ดขอเสนอตัวเนื่องจากอู๊ดร้อนรนอู๊ดนอนไม่หลับมาหลายวัน นะ ไม่ใช่เป็นอย่างที่ทนายพูด แล้วผมบอกจะบอกอู๊ดว่า สิ่งที่อู๊ดเนี่ยบอกว่าอู๊ดเป็นผู้เชี่ยวชาญ GPS ก็ไม่ใช่นะครับ เอกราชนาโบคิน ได้ข้อมูล GPS มาจากบริษัทเนปเกีย เมื่อ3 ปีก่อน โดย บริษัทเนปเกียยินดีมอบ ข้อมูล GPS ให้กับทางผม กับเอกราชนาโพคิน เพื่อนำมาใช้ซอฟต์แวร์ในการพัฒนา หาความจริงเกี่ยวกับ GPS เรือ มันเป็นชุดเดียวกันกับที่ศาลอาญา ที่บริษัทเนปเกียไปเบิกความต่อศาลอาญา แล้วก็นำส่งมอบ GPS เรือลำที่เกิดเหตุให้กับศาลอาญาแล้วก็ยืนยันต่อศาลอาญาว่า ข้อมูลเล่มสีเขียวที่ผมคุณหมอธวัชชัยเอกราชนาโพคิน นำมายื่นเป็นพยานหลักฐานในคดีที่ศาลอาญาเป็นฉบับเดียวกันกับบริษัทเนปเกียหรือบริษัท GPS ที่มอบให้กับศาลอาญาและเป็นชุดเดียวกันกับที่มอบกับ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งและตำรวจนนทบุรี จบนะครับอู๊ด วินวิน นี่ผมต้องบอกเพราะเดี๋ยวอู๊ดเนี่ยจะถลำลึกไปมากกว่านี้ เพราะสิ่งที่อู๊ดพูดเนี่ยอู๊ดไม่กล้าพูดต่อสื่อมวลชนอู๊ดให้ทนายความพูดอย่างเดียวแต่ผมอยากจะบอกอู๊ดว่า GPS ของเรือลำเกิดเหตุ ได้รับต้นฉบับมาจากบริษัทแนปเกียร์ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ ของที่ให้อู๊ดเป็นเอเย่นในการไปขาย เรือหรืออุปกรณ์เรือของบริษัทเนปเกียร์ แล้วก็เป็นเอกสารต้นฉบับชุดเดียวกันกับที่ให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งและตำรวจนนทบุรีและเป็นเอกสารชุดเดียวกันกับที่ให้ศาลอาญา ดังนั้น อู๊ดเข้าใจนะ จบนะครับ ไม่ต้องให้ทนายความมาพูดมั่วอีกว่าอู๊ดมาโดยความ <laughs> อู๊ดมาโดยการรับเชิญของดีไอไม่ใช่นะครับ อู๊ดสมัครใจมาเพราะอู๊ดร้อนรนกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะครับอันนี้จบนะอู๊ดนะ